นะ หมูกรอบนอนอ่ะ เอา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  พ่อพ่อ พ่อ พอช่วยไปหยิบยาทาตาให้ลูกทีที่อยู่ในตู้เย็นอะยาที่เป็นหลอดอะ ค่ะ อืม <laughs> วัยรุ่น ฟันน้ำนม อื้ออื้อไอ้อ้วนเอากะเพราเอาเอาเอา เหมือนลูกไอ้นั่นอะตัวตุ่นนะ อืออือ อืมอืม มา อืออืออือ อืมอืม <laughs> คว่ำละเนระนาด ไอ้ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ อันนี้ก็เสริมหล่อจัง พี่ด้วง ด้วงหล่อไหมด้วง ด้วงหล่อไหมโอ้ตรงตรง ด้วงหล่อไหม เด็กผู้ชายมีหนวด พี่ด้วงเป็นผู้ชายมีหนวด <laughs> มันเกี้ยวนี้มันเกี้ยวนี้ มันเกี้ยวพี่ด้วงนี้ <laughs> เอ้ย